เสร็จแล้วอาจารย์เดินทางไปสมุทรปราการ ไปเมืองโบราณ ไปกราบหลวงตาสินทรัพย์ ไปกราบพระอาจารย์ตะวัน แล้วก็ไปกราบพระปีนเสาพระประหลัดธีระ คือบางทีอาจารย์ไม่ได้อยากพูดพระปีนเสาแต่ว่าพอเวลาพูดว่าพระประหลัดธีระไม่มีใครรู้จักจำไม่ได้ ประเด็นอ่ะ ก็คือให้รู้ไว้ว่าท่านพระประหลัดธีระคือพระปีนเสาไฟพรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าไปกราบท่าน พอดีท่านเข้าไปคุยกับพระอาจารย์ตะวันที่สวนฉัตรวีวัฒน์เมื่อวานมั้งหรือเมื่อวันก่อน แล้วท่านบอกว่าท่านรู้สึก อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ในทางที่ดี จะวางและจะลดลาวาศอกจะลดเลิกแล้ว ทีนี้หลวงตาสินทรัพย์ท่านก็โทรมาหาอาจารย์เมื่อวาน ท่านบอกว่าหลวงตาหลวงพระประหลัดธีระพระปีนเสาไฟเนี่ยอยากจะขอโทษ อาจารย์ อย่างเงี้ยอยากจะขอโทษ อาจารย์ก็เลยว่าไม่เป็นไรไม่ต้อง ท่านเป็นพระ ผมในฐานะฆราวาสผมควรไปกราบท่าน ด้วยตัวเองจะดีกว่าอย่างเงี้ย หลวงตาท่านก็เลยบอกว่าวันที่14ก็คือวันมะรืนวันพรุ่งนี้ว่างไหม อาจารย์บอกไม่ว่างมี4งาน ท่านก็บอกว่าท่านอาจจะไปอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการ อาจารย์มาได้ไหมตอนไหนก็ได้ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เสร็จงานประมาณทุ่มหนึ่ง 6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ถ้าเสร็จแล้วจะรีบเดินทางไปที่เมืองโบราณทันที ท่านก็บอกว่าโอเคถ้างั้นก็เอาตามนั้น แล้วเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกัน อาจารย์ก็จะเดินทางตามท่านไปที่สมุทรปราการท่านอาจจะเดินทางมาถึงสมุทรปราการน่าจะวันนี้เพราะวันนี้เดี๋ยวท่านฉันจังหัน ตอนเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะเดินทางเลย ก็จะมาถึงที่นี่น่าจะประมาณช่วงเย็นหรือค่ำก็คงจะพักผ่อน วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้คุยกัน เข้าไปกราบ
อาจารย์พระครูประหลัดพระปีนเสา นะ คงได้โดนอาจารย์ตะวัน ถีบมั้ง ฮะ ก็เลย ถีบเข้าไปตรงหน้าไม่ได้ถีบหลังถีบเข้าไปที่หัวใจ นะ กระท้อน นะ ก็เลย ตกลงอยากขอโทษว่างั้นอยากเจรจาขอโทษ นะ กับคนตื่นธรรมกับไอเบียร์เนาะ ก็เลยติดต่อไอเบียร์ไม่ได้ก็เลย โทรมาหาหลวงตา ให้หลวงตาติดต่อไอเบียร์ <coughs> หลวงตาก็เลยโทรหาไอเบียร์เมื่อคืนนี้ มาก็พูดแบบเขาว่ามานี่แหละ นะ ทีนี้ไอ้เบียร์ก็ไม่ว่างงานเยอะวันละ 4-5 งาน นะ คิวไม่ว่าง หลวงตาก็เลยว่าวันที่14มึงว่างไหมกูว่าง ก็กูว่างอยู่เมืองโบราณ นะ กูอยาก มี งานให้มาคุยกันหน่อย เงี้ย ก็เลยพูดให้มันฟังมันบอกครับครับหลวงตาเห็นไหม ผมก็อยากมากราบขอขมาท่านเหมือนกันแหละเห็นไหมไอ้เบียร์มันน่ารักนะ ผมจะเข้าไปกราบท่านเองนะไม่ต้องหรอกท่านเป็นพระเห็นไหม นี่คือความงดงามของมันนะเห็นไหม ได้เลยนะหลวงตาว่างาน นี่เห็นไหม หลวงตาก็เลยว่าการเผชิญหน้ากันครั้งนี้ หลวงตาก็เลยติดต่อสามารถเขาทรายแล้วก็สมรักคำสิง <laughs> เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไปเป็นกรรมการให้คะแนน <laughs> วันที่14พรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้ที่เมืองโบราณ สนามมวยเวทีเมืองโบราณ เนาะ โดยโปรโมเตอร์ใหญ่พระสิ้นคิดเป็นมวยคู่หยุดโลก นะ เป็นมวยคู่หยุดโลกเนาะ เห็นไหมพอฟังเห็นไหมได้เกิดประโยชน์ คนนั้นทุบคนนี้ทุบหน่อยมาวัดเราก็ครูบาทุยทุบหน่อยครูบาชายทุบหน่อยครูบาอินดี้ครูบาหลายๆคนครูบา นะ ไปหาครูบาชัยวัฒน์ครูบาชัยวัฒน์ก็ทุบเข้าไปหน่อยนึง ไฟสุดท้าย ไปที่สวนฉันละวีเจอกับอาจารย์ตะวันมวยฟอร์มสด เนาะ โดนน็อกเลย คือมันสะบักสะบอมไปตั้งแต่นี้แล้วล่ะ <laughs> มวยเขากรอบแล้ว เข้าใจไหมถ้าเป็นมวยก็กรอบแล้ว คือทุบแล้ว เมื่อวานเนี่ยถึงข้าให้ข่าวช่อง8ไปหลวงตาก็มองว่า ท่านไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอก เรามองเองคนที่มองนั่นแหละเนาะ ที่จริง ความคิด มันความเห็น เห็นไหม ความเห็น นะ ความเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันเอาความเห็นของตัวเองไปใส่กัน ไปสวนกัน เข้าใจไหม มันไม่ใช่ความผิดความถูกมันเป็นความเห็น ทุกคนมีเหตุผลหมด หลวงตาก็เลยพูดว่ามีแต่คนมีเหตุผลละเถียงกันทุกวันนี้ ล้วนเต็มไปด้วยเหตุผล นะ โดยเฉพาะเหตุผลมันไม่ตรงกับเหตุผลของตัวเองอะนะเห็นไหม อันนี้มันเป็นสมุทัยล้วนๆเข้าใจไหม เป็นสมุทัยล้วนๆนะ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งเมตตาธรรม ผู้มีศีลมีธรรมย่อมมีเมตตานะ มีอภัยการทานอภัยทานทานเห็นไหม มันมีแต่น้ำใจ นะ ถ้าคนมีธรรมจริงๆจะมีไม่มีกันอะไรมากมายหรอกถ้าธรรมะจริงๆนะเนาะ จะไม่มองไปตำหนิคนหรอกนะเห็นไหม ตำหนิคนอื่นนี่คือคนพาล ตำหนิตนคือบัณฑิตเห็นไหม คนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนถึงให้ทานเห็นไหม ถ้าออกข้างนอกเป็นสมุทัย ถ้ามองเข้ามาข้างในเป็นมรรค เห็นไหมนั่นคือสติคือปัญญาความรู้สึกตัว นะ มันทุกข์พอแรงอะนะเห็นไหมพระปีนเสาอะทุกข์ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ไม่รู้จักเพราะขาดสติขาดปัญญา ดีนะ มีครูบาอาจารย์ อาจารย์ตะวันท่านก็พูดดีนะ บอกว่าเพราะความไม่ฉลาด อย่างเงี้ย ก็ไอ้โง่นั่นแหละ ถ้าฉลาดมันก็ไม่โง่เนาะ